สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อย่างรากลึกในวัฒนธรรมเพื่อนบ้านเรานะคะ คือตำนานพระโคพระแก้วของกัมพูชาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จากข้อมูลที่เรามีทั้งบทความงานค้นคว้าต่างๆ วันนี้เราอยากจะมาทำความเข้าใจกันค่ะ ว่าแก่นเรื่องจริง ๆ มันคืออะไร สัญลักษณ์มันบอกอะไรเรา และมันส่งผลยังไงต่อความรู้สึกนึกคิด โดยเฉพาะความสัมพันธ์กับสยามหรือไทยเรานี่แหละค่ะ
ใช่ครับ คือต้องบอกว่าตำนานนี้มันเป็นมากกว่าแค่นิทานจริง ๆ นะครับ มันสะท้อนความทรงจำร่วมที่อาจจะค่อนข้างเจ็บปวดนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็น่าสนใจตรงที่ว่ามันถูกหยิบมาใช้อ้างอิงทางการเมืองอยู่เรื่อย ๆ เลยครับ นักวิชาการหลายท่านก็มองว่า โครงเรื่องเนี้ยน่าจะเริ่มก่อตัวมาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 16-17
อ๋อ ช่วงนั้นเลย
ครับ สมัยเมืองละแวกเป็นราชธานีกัมพูชาตอนนั้น ซึ่งก็เป็นยุคที่มีการเผชิญหน้ารุกรานจากกรุงศรีอยุธยาพอดี
งั้นเราลองมาดูเนื้อเรื่องย่อๆกันก่อนนะคะ เท่าที่ทราบคือเป็นเรื่องของฝาแฝดที่มหัศจรรย์มากๆ
ครับผม
คนพี่เนี่ยเกิดเป็นวัววิเศษ ชื่อพระโค ว่ากันว่าในท้องมีคัมภีร์ความรู้เยอะแยะเลย แล้วก็เสกอาหารได้ด้วย
ครับ ส่วนคนน้องเป็นมนุษย์ชื่อพระแก้ว
ค่ะ แล้วพระโคก็เลี้ยงดูพระแก้วมา แต่พอคนอื่นรู้เรื่องความวิเศษของพระโคเข้า
ก็เกิดเรื่องเลยครับ ชาวบ้านเกิดความโลภอยากได้ของวิเศษในท้องพระโค สองพี่น้องก็เลยต้องหนีกัน
หนีไปไหนคะ
พระโคก็พาพระแก้วเหาะหนีไปเลยครับ แต่เรื่องมันก็ดันไปเข้าหูกษัตริย์สยามที่อยุธยาเข้า ทีนี้ก็เลยเกิดเป็นการท้าทาย ยกทัพมาประลองเพื่อจะชิงเมืองกัน
อ๋อ มีการประลองด้วย
ครับ ครั้งแรกๆเนี่ยตำนานเล่าว่าละแวกชนะนะครับ
ค่ะ
แต่ครั้งสุดท้ายเนี่ยสยามใช้อุบายส่งสิ่งที่เรียกว่าวัวพยนต์มาสู้
วัวพยนต์คือวัวอะไรคะ
ในตำนานก็ว่ากันว่าเป็นแบบวัวจักรกลหรือวัวที่ใช้อาคมอะไรทำนองนั้นนะครับ พระโคที่เป็นวัวจริง ๆ ก็เลยสู้ไม่ได้
อ้าว แพ้เหรอคะ
ครับ แพ้แล้วสุดท้ายก็คือทั้งพระโคทั้งพระแก้วถูกจับตัวไปกรุงศรีอยุธยา
โห จบแบบนี้เลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งจุดนี้แหละครับที่เป็นเหมือนหัวใจสำคัญของตำนานเลย ที่มันส่งผลต่อความรู้สึกมานาน
ค่ะ
แก่นของมันก็คือการตีความว่าสยามเนี่ยได้เอาไป หรือบางทีก็ใช้คำว่าปล้น
อืม
ครับ เอาทั้งทรัพย์สมบัติทั้งองค์ความรู้คัมภีร์สำคัญสำคัญต่างๆ ไปจากกัมพูชา ซึ่งพอเอาไปแล้วเนี่ยก็ทำให้สยามรุ่งเรืองขึ้น แต่ในทางกลับกันก็เป็นจุดเริ่มความเสื่อมของกัมพูชาตามท้องเรื่องของนะครับ
พอจะเห็นภาพเลยค่ะ ทีนี้พอเราเข้าใจเรื่องย่อแล้ว สิ่งที่น่าสนใจมากๆ ก็คือสัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวละครใช่ไหมคะ พระโคพระแก้วเนี่ยเขาตีความกันยังไงบ้างคะ มันคงไม่ได้หมายถึงวัวกับคนตรงๆ แน่
ถูกต้องครับ มีการตีความหลากหลายมากๆเลยครับ อย่างพระโคเนี่ยบางทีก็เชื่อมโยงกับประติมากรรมรูปวัวนนทิ
อ๋อ วัวนนทิพาหนะพระศิวะ
ใช่ครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์มงคล เป็นพาหนะเทพเจ้า การสูญเสียพระโคไป ก็เลยอาจจะหมายถึงการสูญเสียสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจคุ้มครอง หรือบางทีก็ตีความแบบรูปธรรมกว่านั้น คือเสียคัมภีร์ความรู้ที่อยู่ในท้องพระโคไป
แล้วพระแก้วล่ะคะ
พระแก้วเนี่ยยิ่งน่าสนใจครับ บางทฤษฎีก็โยงไปถึงพระแก้วมรกตเลย
พระแก้วมรกตของเราเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าเคยประดิษฐานในดินแดนแถบนั้นมาก่อน ก่อนที่จะถูกอัญเชิญมาสยาม แต่ก็มีอีกกระแสเหมือนกันนะครับ ที่ชี้ว่าอาจจะหมายถึงบุคคลจริง ๆ ในประวัติศาสตร์
ใครคะ
คือพระยาแก้ว ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์เขมรที่ถูกกวาดต้อนไปอยุธยาจริง ๆ ในช่วงเวลานั้นพอดี
โห มีทั้งเรื่องพระพุทธรูปทั้งเรื่องคนจริง ๆ เลย
ใช่ครับ ซึ่งการตีความพวกเนี้ยมันยิ่งไปตอกย้ำแก่นเรื่องเดิม คือการสูญเสียสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมก็ตาม
แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เสียของไปนะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกว่าเสียภูมิปัญญา เสียรากฐานความรู้ หรือกระทั่งคนสำคัญที่เป็นความหวังไป แล้วมิติทางการเมืองล่ะคะ ที่บอกว่าถูกนำมาใช้บ่อยๆ อันนี้เป็นยังไงคะ
ครับ เรื่องนี้ถูกหยิบมาใช้เรื่อยๆเลยครับ เพื่อปลุกเร้าสำนึกชาตินิยมในกัมพูชา โดยเฉพาะช่วงที่ มีความตึงเครียดหรือมีความขัดแย้งกับไทย
เช่น ตอนกรณีปราสาทพระวิหาร
ใช่ครับ ชัดเจนเลยกรณีแบบนั้น ตำนานพระโคพระแก้วมักจะถูกนำมาเล่าซ้ำเพื่อจะตอกย้ำภาพความสัมพันธ์ในอดีต แบบในมุมมองของตำนานนะครับ แล้วก็ใช้สร้างความชอบธรรมให้ฝ่ายตัวเอง
เหมือนเป็นเครื่องมือทางความรู้สึกที่มันทรงพลังมากเลยนะคะ มันเชื่อมโยงบาดแผลในอดีตตามตำนาน เข้ากับเรื่องปัจจุบันได้เลย
ครับผม แล้วก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจจากงานวิจัยบางชิ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่ตั้งเป็นทฤษฎีขึ้นมาว่า หรือว่าฝรั่งเศสสมัยที่เป็นเจ้าอาณานิคม อาจจะมีบทบาทในการ ส่งเสริม หรืออย่างน้อยก็บันทึกตำนานนี้ในลักษณะที่เน้นความขัดแย้งระหว่างเขมรกับสยาม
ทำไมอะคะ
ก็อาจจะเพื่อประโยชน์ในเชิงการปกครอง แบบแบ่งแยกและปกครองอะครับทำให้สองชาตินี้ไม่ค่อยลงรอยกัน แต่แน่นอนว่าอันนี้ก็ยังเป็นแค่ทฤษฎีนะครับ ต้องดูหลักฐานอื่น ๆ ประกอบด้วย
โห อันนี้ยิ่งซับซ้อนไปอีกนะคะ แสดงว่าตำนานนี้มันอาจจะไม่ได้แค่เล่าต่อๆกันมาเฉยๆ แต่อาจจะถูกตีความ หรือกระทั่งถูกส่งเสริมโดยคนนอก เพื่อเป้าหมายบางอย่างด้วย
ถูกต้องครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์หรือตำนานแบบนี้ มันมีชีวิตของมันเอง แล้วก็ถูกปรับเปลี่ยนความหมายไปได้เรื่อยๆ ตามยุคสมัย ตามบริบทการเมือง
สรุปได้ชัดเจนเลยค่ะว่าตำนานพระโคพระแก้วนี่เป็นมากกว่าเรื่องเล่าจริง ๆ มันคือภาพสะท้อนความทรงจำทางประวัติศาสตร์ ความรู้สึกสูญเสีย แล้วก็เป็นเครื่องมือที่ถูกนำกลับมาใช้ในเวทีการเมืองซ้ำๆ สะท้อนความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากๆ ระหว่างสองชาติเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับ ว่าเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ที่มันมีพลังทางอารมณ์มากๆ แบบนี้ มันส่งผลต่อการรับรู้ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในโลกปัจจุบันของเรายังไงบ้าง
อืม
หรือว่าเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่างการที่เราจะเก็บรักษาความทรงจำทางวัฒนธรรม กับการนำเรื่องเล่าพวกนั้นมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ